เรื่อง เมตตากถา ตอน อาการของจิตที่เป็นเมตตา หรือลักษณะของจิตที่เป็นเมตตา ผู้เจริญเมตตา แผ่ความรัก คือเมตตาเจโตวิมุตติ ไปสู่สัตว์ทั้งปวง ด้วยอาการแปดนี้ คือ ด้วยการเว้นความบีบคั้น ไม่บีบคั้นสัตว์ทั้งปวง หนึ่ง ด้วยเว้นการฆ่า ไม่ฆ่าสัตว์ทั้งปวง หนึ่ง ด้วยเว้นการทำให้เดือดร้อน ไม่ทำสัตว์ทั้งปวงให้เดือดร้อน หนึ่ง ด้วยเว้นความย่ำยี ไม่ย่ำยีสัตว์ทั้งปวง หนึ่ง ด้วยเว้นการเบียดเบียน ไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งปวง หนึ่ง ขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร อย่าได้มีเวร หนึ่ง ขอสัตว์ทั้งปวง จงเป็นผู้มีสุข อย่ามีทุกข์ หนึ่ง ขอสัตว์ทั้งปวง จงมีตนเป็นสุข อย่ามีตนเป็นทุกข์ หนึ่ง จิตชื่อว่าเมตตา เพราะรัก ชื่อว่าเจตู เพราะคิดถึงธรรมนั้น ชื่อว่าวิมุตติ เพราะพ้นจากความพยาบาท และกิเลสที่กลุ้มรุมจิตทั้งปวง จิตมีเมตตาด้วย เป็นเจโตวิมุตติด้วย เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่า เมตตาเจโตวิมุตติ บุคคลผู้เจริญเมตตา ย่อมน้อมใจไปด้วยศรัทธาว่า ขอสัตว์ทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร มีความปลอดโปร่ง มีความสุขเถิด ดังนี้ เมตตาเจโตวิมุตติ ชื่อว่าอบรมแล้วด้วยสัทธินทรีย์ ผู้เจริญเมตตา ประคองความเพียรว่า ขอสัตว์ทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร มีความปลอดโปร่ง มีความสุขเถิด ดังนี้ เมตตาเจโตวิมุตติ ชื่อว่าอบรมแล้วด้วยวิริยินทรีย์ ผู้เจริญเมตตาตั้งสติไว้มั่นว่า ขอสัตว์ทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร มีความปลอดโปร่ง มีความสุขเถิด ดังนี้ เมตตาเจโตวิมุตติ ชื่อว่าอบรมแล้วด้วยสตินทรีย์ ผู้เจริญเมตตาตั้งจิตไว้ว่า ขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร มีความปลอดโปร่ง มีความสุขเถิดดังนี้ เมตตาเจโตวิมุตติชื่อว่าอบรมแล้วด้วยสมาธินทรีย์ ผู้เจริญเมตตา ทราบชัดด้วยปัญญาว่า ขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร มีความปลอดโปร่ง มีความสุขเถิดดังนี้ เมตตาเจโตวิมุตติชื่อว่าอบรมแล้วด้วยปัญญินทรีย์ อินทรีย์ห้าประการนี้เป็นอาเสวนะ การปฏิบัติของเมตตาเจโตวิมุตติ บุคคลย่อมปฏิบัติเมตตาเจโตวิมุตติด้วยอินทรีย์ห้าประการนี้ อินทรีย์ห้าประการนี้เป็นภาวนา การเจริญของเมตตาเจโตวิมุตติ บุคคลย่อมเจริญเมตตาเจโตวิมุตติด้วยอินทรีย์ห้าประการนี้ อินทรีย์ห้าประการนี้เป็นพหุลีกรรม การทำให้มากของเมตตาเจโตวิมุตติ บุคคลย่อมทำให้มากซึ่งเมตตาเจโตวิมุตติด้วยอินทรีย์ห้าประการนี้ อินทรีย์ห้าประการนี้เป็นอลังการ เครื่องประดับของเมตตาเจโตวิมุตติ บุคคลย่อมประดับเมตตาเจโตวิมุตติด้วยอินทรีย์ห้าประการนี้ อินทรีย์ห้าประการนี้เป็นบริขาร เครื่องปรุงแต่งของเมตตาเจโตวิมุตติ บุคคลย่อมปรุงแต่งเมตตาเจโตวิมุตติด้วยอินทรีย์ห้าประการนี้ อินทรีย์ห้าประการนี้เป็นบริวารของเมตตาเจโตวิมุตติ บุคคลย่อมห้อมล้อมเมตตาเจโตวิมุตติด้วยอินทรีย์ห้าประการนี้ อินทรีย์ห้าประการนี้เป็นอาเสวนะ เป็นภาวนา เป็นพหุลีกรรม เป็นอลังการ เป็นบริขาร เป็นบริวาร เป็นความบริบูรณ์ เป็นสหรคตไปร่วมกัน เป็นสหชาติ เกิดร่วมกัน เป็นความเกี่ยวข้อง เป็นสัมปยุตประกอบกัน เป็นความแล่นไป เป็นความผ่องใส เป็นความตั้งอยู่ดี เป็นความพ้นวิเศษ เป็นความเห็นว่า นี้ละเอียดของเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาเจโตวิมุตติที่บุคคลทำให้เป็นดุจยาน ทำให้เป็นที่ตั้ง ตั้งไว้เนืองๆ สั่งสมแล้ว ปรารภเสมอด้วยดี เจริญดีแล้ว อธิษฐานดีแล้ว ดำเนินไปดีแล้ว พ้นวิเศษแล้ว ย่อมยังเมตตานั้นให้เกิด ให้โชติช่วง ให้สว่างไสว